สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปิ่นอุมาพยากรณ์พรหมญาณนะคะ เหมือนอย่างคลิปที่แล้วเลยค่ะที่ปิ่นบอกไปนะคะว่าปิ่นเพิ่งจะได้เปิดช่อง YouTube อย่างเป็นทางการนะคะ ทางด้านการดูดวงนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะคอนเทนต์ของเราก็คือเราจะมาดูดวงให้กันนะคะว่า ในปี 2566 นี้นะคะ คนที่เกิดแต่ละเดือนเนี่ยนะคะ จะมีดวงชะตาในปี 2566 เป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินและความรักนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันในแต่ละเดือนนะคะ รบกวนกดติดตามนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณมากค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดเดือนมกราคมก่อนเลยละกันนะคะ ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งปีนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าการอ่านดวงตรงนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นการอ่านดวงแบบคร่าวๆ เป็น general reading นะคะ ก็อาจจะมีบางคนนะคะที่ตรงหรือว่ามีบางจุดที่อาจจะไม่ตรงนะคะ นั่นขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆก็ตามแต่นะคะ ก็ใครที่ได้รับฟังรับชมแล้วเนี่ยค่ะ ก็สามารถนำไปปฏิบัติตามหรืออะไรใดๆได้เลยค่ะ เรามาเรื่องแรกกันก่อนนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินของคนเกิดเดือนมกราจะเป็นอย่างไร โอ้โห ไพ่ใบแรกออกมาสวยมากนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการเงินของคนเกิดเดือนมกราคมนะคะ จะได้เงินเนี่ยนะคะ เข้ามาแบบฟลุกๆเฮงๆนะคะ แล้วก็ได้เข้ามาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ คืออันนี้ปิ่นไม่ได้สนับสนุนหรือว่าส่งเสริมนะคะ แต่ ถ้ามีการเสี่ยงโชค คุณจะได้โชคนั้น คุณจะได้เงินเข้ามาจากการเสี่ยงโชค หรือได้มาจากอะไรก็ตามแต่ที่คุณไม่คาดคิด แล้วอยู่ๆก็ได้ขึ้นมาแบบ ทันทีทันใดทันด่วนทันใจแบบงงๆฟลุกๆนะคะ คือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าดวงการเงินของคุณเฮงมากเลยนะคะ ในปี 2566 นี้หูยินดีด้วยอะไพ่สวยมาก และใดๆก็ตามแต่นะคะ นอกเหนือไปจากการที่ได้มาจากการทำงานหรือว่าจากการเสี่ยงโชคหรือว่าได้มาแบบปาฏิหาริย์แบบฟลุกๆอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณยังได้การเงินเนี่ยค่ะมีผู้ใหญ่สนับสนุนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ถ้าเกิดว่าคุณมีการร้องขอหรือว่ามีการพูดคุยกับท่านเมื่อไหร่ปุ๊บคือผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยค่ะเขาพร้อมที่จะ support คุณในเรื่องของด้านการเงินเป็นอย่างดีเลยค่ะพูดง่ายๆมีสปอนเซอร์ใจดีคอย support คุณอยู่นะคะรวมไปจนถึงนะครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เองเนี่ยค่ะท่านก็เตรียมพร้อมที่จะประทานพรเกี่ยวกับทางด้านการเงินให้คุณเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ อยู่ชั้นสูงมากๆเลยนะคะเป็นพระพรหมนะคะถ้ายังไงก็แล้วแต่นะคะลองมีโอกาสนะคะก็ลองไปสักการะท่านดูนะคะที่รูปลักษณ์ของพระพรหมตรงไหนก็ได้ที่คุณสะดวกเลยนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะท่านเนี่ยต้องการแค่ คำขอบคุณหรือว่าการตอบแทนท่านแค่ขอให้คุณเนี่ยค่ะหมั่นปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเจริญสติภาวนานั่งสมาธิแล้วก็ท่านก็จะยิ่งแบบว่าบันดลบันดาลในสิ่งของ การเงินให้มันเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่ะมีการกินการอยู่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีเงินเข้ามามากมายก่ายกองเลยนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่นะพอได้เงินก้อนนี้มาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเนี่ยค่ะจะต้องเอาไปเลี้ยงดูอุ้มชูเหล่าบริวารของคุณเองเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าตัวคนเดียวสักเมื่อไหร่นะคะก็คือคุณเนี่ยถือได้ว่าเป็นที่พึ่งพิงแก่คนอื่นๆโดยเช่นเดียวกันคือเหมือนกับว่าได้เงินมาเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะดีมี cash flow ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ได้มาแบบฟลุกๆเฮงๆก็จริงนะคะแต่เงินตรงส่วนนี้เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องมีการแบ่งไปให้กับเหล่าบริวารที่มักจะคอยสร้างปัญหาให้คุณเอ่ยอะไรเอ่ยใดๆก็ตามแต่เพราะว่าคุณเองเนี่ยค่ะเป็นที่พึ่งหลักเป็นเมนหลักของการเลี้ยงดูอุปการะบริวารต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุพการีอันนี้คือดีนะคะก็ให้ท่านไปเถอะหรือบริวารลูกหลาน ลูกน้องที่ทำงานอะไรพวกนี้นะคะให้เขาอยู่เสมออยู่ตลอดเวลาซึ่งบริวารเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะมักจะสร้างปัญหาปวดหัวให้คุณอยู่ตลอดเวลาเลยดังนั้นแล้วเนี่ยค่ะลองเข้าไปดูหรือว่าลองเข้าไป ดูแลเขา แบบใกล้ชิดสักนิดนึงนะคะในเรื่องของการเงินจะได้ไม่ทำให้คุณปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องการที่เราได้เงินมาแล้วต้องแบ่งไปให้เขาอยู่ตลอดเวลาค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยโชคดีในเรื่องของการเงินตามไพ่ที่ออกมาเลยนะคะอุ้ยแล้วก็บริหารจัดการบริวารให้ดีนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปกับบริวารมากจนเกินไปค่ะอ่ะต่อไป เรื่องของการเงินแล้วต่อไปเรื่องของการงานเนาะ เรื่องของการงานในปี 2566 ของคนเกิดเดือนมกรา จะเป็นอย่างไร และ <laughs> เกือบจะสวยแล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าคนเกิดเดือนมกรานะคะ เรื่องของการงานนะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนอุ้มชู แล้วก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ แต่ ความสำเร็จนี้เนี่ยไม่ได้มาจากแค่คุณเพียงคนเดียว เฮ้ยดวงเนี้ยตั้งแต่เรื่องของการเงินแล้วนะคะ อันเนี้ยการงานก็ยังมีผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู เพราะเขาเอ็นดูแล้วก็รักคุณมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณมีปัญหาใดๆก็ตามแต่นะคะ มักจะต้องมีการแบบว่าคอยช่วยมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งปัญหาจากการทำงานเนี่ยค่ะ มันมีเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่แค่ว่าเราจะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นน่ะไปได้ไหม ซึ่งไพ่เนี่ยค่ะบอกเลยค่ะว่าคุณไม่ได้เดินทางเพียงลำพังอะ คือแบบคุณมีทั้งแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้าง และมีเพื่อนร่วมงานหรือรวมไปจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานเนี่ยค่ะคอยเคียงข้างไปด้วยกันอยู่เสมอนะคะ ผู้ใหญ่ฝ่ายดีก็มีนะคะ เขาก็จะคอยแบบว่าประคับประคองอุ้มชูคุณไปนะคะ แล้วก็ทำให้การงานเนี่ยค่ะมันผ่านไปได้มันราบรื่นไปได้ แต่ใดๆก็ตามแต่ไพ่แนะนำมานะคะว่าในส่วนของปี 2566 ของคนเกิดเดือนมกราคมด้านการงานเนี่ยค่ะไม่ได้ง่ายนักถึงจะประสบความสำเร็จมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือใดๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะลักษณะของงานเนี่ยค่ะมันค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการทำเป็นอย่างมาก คุณต้องมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างมากค่ะ หนักมากแล้วก็ต้องเหนื่อยมาก คือทำเหมือนวัวเหมือนควายเลยพูดง่ายๆนะคะ อันนี้อาจจะแบบ คือไม่ได้พูดแบบว่าคำไม่สุภาพนะคะ แต่คือแบบเปรียบเทียบให้ฟังนะคะว่าทำงานหนักมากจริงๆ สิ่งที่เราทำตรงนี้เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่าเราอะทำอาจจะเพื่อตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วอะคุณ make money ด้วยการทำงานเนี่ยเพื่อคนที่ตัวเองรักและเพื่อครอบครัว และอีกอย่างหนึ่งนะคะในสิ่งที่สำคัญทุกย่างก้าวของคุณทุกผลงานของคุณเนี่ยค่ะเป็นที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากจากหัวหน้างานลำดับสูงสุด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าทำอะไรให้มันผิดพลาด ต้องเช็คให้ดีต้องละเอียดถี่ถ้วนค่ะ เพราะเหมือนกับว่าเขากำลังมองดูคุณอยู่ มันเหมือนเป็นการจับผิดค่ะ แต่ในการจับผิดตรงนั้นเนี่ยมันมีการพิจารณาร่วมกันไปด้วย ว่าสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่ณตอนนี้เนี่ย คุณทำได้ดีแล้วหรือยังถ้าทำได้ดีอาจจะมีอะไรบางอย่างดีๆเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้าแต่ถ้าทำไม่ดีแล้วเราผิดพลาดนู่นนี่นั้นไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดมากจนเกินไปไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของรายละเอียด แล้วทำให้เกิดข้อผิดพลาดแล้วก็ดาบนั้นคืนสนองด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่คนนี้ดุใช้ได้เลยทีเดียวค่ะแต่ใดๆก็ตามแต่นะคุณมีทีมที่ดีค่ะโอเคเฮ้ย การงานดีมากนะ กลางๆกลางๆก็ต้องขยันและก็อดทนต่อไปนะคะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของความรักเนาะ ความรักของคนเกิดเดือนมกราคม ในปี 2566 นี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันค่ะ มาแล้ว1 2และ 3โอเค มันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะเนาะคือแบบคนเราอะมันจะดีทุกด้านเลยมันก็ไม่ได้ <laughs> ในเรื่องของความรักของคนเกิดเดือนมกราคมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยมีความชิลมีความแบบ ร่าเริงสนุกสนานแล้วก็มีเสน่ห์มากจนเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้คู่คนที่สำหรับคนที่มีคู่นะคะเลยทำให้เราเนี่ยค่ะมี โอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รักคู่ครองของเราได้นะคะเพราะความชิลเพราะความสนุกสนานเพราะความที่แบบว่าเราไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่เพราะเราปล่อยตัวปล่อยใจไปกับอารมณ์สุนทรีอะไรพวกนี้มากเกินไปแล้วมันทำให้เราอะลืมเขาไว้ข้างหลังเราไม่ได้เอาใจใส่เขามากจนเกินไปอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังและอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับคนโสดนะคะถ้าคุณเจอคนที่ชอบให้ดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าลักษณะภายนอกเนี่ยเขาอาจจะดูดีดูเหมือนเป็นคนแบบธรรมดาปกติเรียบร้อยน่ารักแต่ใดๆก็ตามแต่เขาจะมีเบื้องลึกในเรื่องของอารมณ์ที่แฝงไปด้วยความรุนแรงนะคะ แล้วที่สำคัญเจ้าชู้มาก เขาอาจจะแบบแสดงตนว่าฉันน่ะเป็นโสดนะอะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะซุกใคร เอาไว้อีกหลายคนมากๆบอกได้เลยนะคะว่าระดับความเจ้าชู้ไม่ธรรมดานะคะอันนี้ให้ต้องระวังเพราะไม่ได้หมายความว่า พูดไปอย่างนี้แล้วอุ๊ยแม่หมอแล้วถ้าเป็นอย่างนี้คือฉันต้องเลิกทุกคนกับที่กำลังคุยดูอยู่หรือเปล่าก็คือไม่ใช่อย่างนั้นแต่เพียงแค่อยากจะบอกให้ระวังสแกนคนให้ดีเท่านั้นเองนะคะถ้ามีใครเข้ามาในช่วงปี 2566 นี้เนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้คือเจ้าชู้คือแล้วก็แฝงไปด้วยอารมณ์รุนแรงถ้ามีปากเสียงกันขึ้นมา เรียกได้เลยนะคะว่าอาจจะต้องเดือดร้อนหนักกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นคนที่ความรักเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะผันผวนและแปรปรวนมากพอสมควรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ของคู่รักแล้วก็รวมไปจนถึงความไม่แน่ไม่นอนในเรื่องของสถานะว่าสรุปแล้วจะคบกันแบบไหน จะเป็นแฟนหรือว่าเป็นแค่คนคุยคือเขาเหมือนกับว่าเก็บคุณไว้เป็นหนึ่งทางเลือกเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าใดๆคือเขาเป็นคนที่ทำอะไรตามอารมณ์สูงมากดังนั้นเราพิจารณาให้ดีๆนะคะถ้าเจอคนลักษณะแบบนี้ก็ควร ถอยห่างไหมอะไรอย่างนี้ลองดูนะคะอ่ะโอเคสำหรับคนเกิดเดือนมกราคมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักปิ่นอ่านไปให้หมดแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะใครที่ชอบนะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะว่าคลิปใหม่ของช่องปิ่นอุมาพยากรณ์พรหมญาณมาแล้วนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้ามาดูดวงด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ